คำอธิษฐานไถ่ชีวิตโคกระบือ ข้าพเจ้า ระบุชื่อและนามสกุล อยู่บ้านเลขที่ ตำบล อำเภอ จังหวัด ขอน้อมถวายปัจจัยเป็นจำนวนเงิน เพื่อร่วมเป็นเจ้าภาพไถ่ถอนชีวิตโคกระบือ ออกจากโรงฆ่าสัตว์ เพื่อเป็นมหาทานบารมี ตัดวิบากกรรม ตัดเคราะห์กรรม ขออานิสงส์แห่งมหาทานนี้ จงถึงเจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าพระเคราะห์ทั้งหลาย ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วก็ดี สรรพสัตว์น้อยใหญ่ สัมภเวสี ภูตผีปีศาจ ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ จงได้รับกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้ และจงโปรดอนุโมทนาบุญ ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว มีแต่ความสุข ความเจริญ มีหน้าที่การงานมั่นคง ดำรงชีพโดยปกติสุข เพียบพร้อมด้วยมนุษยสมบัติ วิมานสมบัติ ไม่ขัดสนยากจน ขอให้มีกินมีใช้ มั่งมีทรัพย์ตลอดกาล ไม่เจ็บไม่จนตลอดไปเทอญ